โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีชาว Free Fire และ Blox Fruits กันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ พี่อยู่ในหน้าเว็บนะครับ FFSPIN-SHOP อีกเช่นเคยนะครับน้องๆก็นี่รหัสโค้ดนะครับ มาลองมาใช้ดูดีกว่าว่ายังจะทันอยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> เวลาแบบว่าให้น้องๆคนนะครับไปดูให้พี่หน่อยครับเว็บไหนเขาแจกโค้ดสุ่มฟรีเงี้ยน้องๆก็แนะนำพี่เข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะรีบไปทำให้น้องๆนะครับ โอเค มาเดี๋ยวพาไปแลกโค้ด ถ้าใช้ได้ก็ ถือว่าบอกต่อ <laughs> มันไม่ต้องขึ้นตัวใหญ่แล้วนะครับ ก็ให้น้องๆคนเข้าไปที่ว่ากรอกโค้ดรับรางวัลนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ F เอา F F 0 4 ใช่ไหมครับ มาดูใช้ได้ไหมโอเคนะครับ โค้ดยังใช้ได้อยู่นะครับน้องก็อย่าลืมไปใช้โค้ดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านเอาไปใช้โค้ดในใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับน้องๆโอเคดูซิว่าได้เท่าไหร่วันนี้นะครับ วันนี้ได้ 29 เครดิตนะครับน้องๆมาดูดิสุ่มเลยได้มั้ง29 29 ID Free Fire ได้นะทุกคน Free Fire ได้นะ 9 บาทได้ แต่พวกนี้มันมีเกลือไม่อยากเล่นมีเกลือ <laughs> พวกนี้ดีไหมแต่พี่ต้องไปเติมเงินเพิ่มเองนะครับน้องๆก็เอาไงดี พวกนี้ไหมเอาพวกนี้ไหมเอา ID ทั่วไปดีกว่านะครับ ก็เล่นตามกำลังงบที่เรามีนะครับ จะไม่เอามากเกินไปนะครับ มันจะเกินงบที่พี่แบบมีนะครับ น้องก็เพิ่มอีกแค่20 บาทเองเนาะนั้นพี่ก็จะเอาเป็น ID ทั่วไปแล้วกันนะครับน้องไอ้พวกนี้มันก็เพิ่มเยอะ60 บาทอะ <laughs> นะครับน้องๆเอาแค่เพิ่มแค่20 บาทดีกว่าเนาะเอาแค่ตามกำลังงบเราดีกว่านะครับโอเคนะครับ มานั้นเราก็เล่นเป็น ID ทั่วไปดีกว่านะครับวันนี้นะครับ ซื้อมาแจกดีกว่านะวันนี้ <laughs> ได้เครดิตตั้ง 29 เครดิตนะครับน้องก็ส่วนน้องๆคนไหนได้เครดิตกันเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะครับน้องๆโอเค พี่ขออนุญาตนะครับ ไปเติมเงินเพิ่มอีก 20มีค่าเมีย 23 บาทก่อนนะครับน้องๆโอเคนะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเติมเงินสักครู่นะครับ โอเคครับไป
A few moments later.
โอเคนะครับน้องๆและคนดูที่น่ารักทุกคนครับ ตอนนี้พี่ก็ได้เติมเงินเพิ่มอีก 20 เครดิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่มีทั้งหมด 49 เครดิตหรือว่า 49 บาทนั่นเองครับ ก็ พี่เติมไปแค่23 บาทนะครับพี่แลกโค้ดได้29เครดิตนะครับน้องก็วันนี้พี่ก็จะมาเล่น ID ทั่วไปนะครับ นี่นะ พวกนี้อยากเล่นเดี๋ยวพี่หางบก่อนละกันนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นไอ้พวกนี้ให้ละกันนะครับน้องๆก็สำหรับน้องๆคนไหนครับที่มีร้านแนะนำนะครับที่เขาแบบแจกโค้ดนะครับเน้นมาสุ่มฟรีเลยก็ได้นะครับที่แบบว่าสุ่มฟรีนะครับเพราะเราเป็นแบบ ช่องเราเป็นแบบสายแลกโค้ดสุ่มฟรีอะไรประมาณนี้นะครับน้องก็ใครมีร้านไหนก็ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะครับน้องๆโอเคมาเรามาซื้อ ID ทั่วไปกันดีกว่าครับ49เครดิตนะครับ มา เสีย20 บาทแล้วเนี่ย ปุ๊บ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 ไปอ่านนะเราเองนะครับน้อง <laughs> มาสั่งซื้อเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็พี่ได้ ID เป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องพี่ขอ พี่เติมไป23เครดิตขอ23ไลค์นะครับเดี๋ยวจะมาแจกให้ละกันครับสำหรับ ID นี้นะครับน้องๆนะครับขอแค่23ไลค์นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้นะครับน้องๆก็ ต้องขอพูดนะว่ารีวิวไม่เป็นนะครับน้องก็อาจจะพูดมั่วๆซั่วอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยนะครับน้องๆนะครับ ID นี้ก็เป็น ID เชื่อมเฟซนะครับน้องๆโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในหน้าเกมเลยดีกว่าพี่ขอเอา ID เกมไปล็อกอินใน หน้า Facebook กันนะครับน้องโอเคครับไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้เข้าหน้า ID เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องมา ดูซิว่ามีอะไรกันมั่งนะครับ ก็น้องๆก็ดูกันเอาเองเหมือนเดิมนะครับเพราะพี่ก็ไม่รู้จะรีวิวไงนะ Free Fire นะครับทำได้แค่เพียงซื้อมาให้น้องๆดูแล้วก็เอามาแจกนะครับไม่เก็บไว้เล่นเองนะครับน้องเพราะว่าเล่นไม่เป็นนะครับน้องๆคนไหนคิดว่าคุ้มไม่คุ้มไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกพี่ได้เลยนะครับน้องๆก็ ประมาณนี้ครับดูกันเอาเองแล้วกันนะครับเพราะพี่ก็ไม่รู้กันว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะครับน้องก็เอาไปดูกันเอาเองนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมไปใช้โค้ดกันด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ เฮ้ยไม่ใช่แล้วก็ดิอาจจะได้ ID ฟรีเล่นกันนะครับน้องๆใครได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะครับส่วนพี่เองได้29เครดิตนะครับน้องๆ ก็อย่าลืมครับ ID นี้นะครับพี่ขอ23ไลค์นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้แล้วกันนะครับน้องๆก็ดูกันเอาเองครับแล้วกันนะครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มครับเพราะพี่ก็ <laughs> ให้ดูไม่รู้จะให้ดูยังไงไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับ Free Fire นะครับน้องๆ ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆมันคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ลองดูกันเอาเองนะครับเพราะพี่ไม่รู้จริงๆนะครับไม่รู้คือไม่รู้อ่ะ <laughs> ปืนอะไรก็ดูเองนะครับเดี๋ยวพี่จะเลื่อนให้ดูแล้วกันนะครับแต่พี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร <laughs> อ๋อมีชื่อบอกอยู่ AK <laughs> ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> มันคืออะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับน้องๆคนไหนคิดว่าคุ้มไม่คุ้มหรือยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่นะครับน้องๆนะครับ เป็นไง <laughs> คุ้มไหมน้องๆว่าคุ้มไหมครับ23 บาทนะครับ พอพี่ไปเติมเองอีก23เครดิตนะครับก็เท่ากับว่า ID นี้พี่ได้มาแค่23 บาทนะครับน้องๆ คุ้มไหมครับน้องๆว่าคุ้มไหม23 ไลค์นะเดี๋ยวมาแจกให้โอเคไหม <laughs> เป็นไง เป็นไง <laughs> สำหรับ ID นี้นะครับนะครับก็23ไลค์เท่านั้นนะเดี๋ยวจะมาแจกให้นะครับ ถ้าเกิดแบบ มีใจพี่นะครับก็ช่วยกดไลค์พี่หน่อยละกันนะครับ <laughs> น้องคนไหนคิดว่าคุ้มไม่คุ้มไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่นะเพราะพี่ก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับน้องๆ Free Fire นะเพราะว่าเล่นไม่เป็นนะครับน้องๆ <laughs> ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับว่ามีอะไรมั่งครับเพราะพี่ไม่รู้จริงๆ <laughs> เนี่ยมีหมัดไฟเนี่ยรู้อยู่เนี่ย <laughs> ระเบิดนะครับน้องๆ ประมาณเนี้ยพี่ก็ไม่รู้อะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับ ID นี้ก็พี่ขอแค่23ไลค์ครับก็อย่าลืมช่วยกดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ครับถ้ามีใจก็กดกระดิ่งไว้นะเพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับโอเคครับไปละ